ตอนนี้เราก็ปรับแต่งแหนบบนให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับรถลูกค้าคันนี้นะฮะ เราเอาล้อเดิมมาใส่ให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าแหนบมันรับได้นะครับล้อของลูกค้าเนี่ยเป็นล้อใหญ่แล้วก็ล้อถ่างมากเลย ซึ่งถ้าใส่ล้อถ่างไปแล้วเนี่ยนะครับล้อมันออกมาเยอะนะฮะมันไม่มีตัวเลขที่จะให้ล้อขึ้นไปต่อได้ ดังนั้นมันก็จะติดซุ้มก่อนนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูทรงแหนบนะครับ ทรงแหนบเราทำให้เรียบร้อยนะฮะเป็นรถแหนบบน นะครับนี่ฮะเป็นชุดแหนบบนนะ แหนบชุดบนจะใช้ 20 มิล 2 แผ่นนะครับ แล้วก็ใช้ลูกยางขึ้นไปรับกับคัสซีแบบนี้นะครับ แหนบชุดล่างใช้ประมาณ 3 แผ่น คันนี้ถ้าจะให้นิ่มก็ติดถุงลมช่วยหน่อยก็นิ่มแล้วครับนะฮะรถลูกค้าย้ายหูแหนบแล้วนะครับ ก็เป็นคันที่เราเคยทำไปให้นะครับ ใส่ ลิ่มปรับองศาด้วย แล้วก็ทำเพลาถอยหลังด้วยกันเพลางัดนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ อันดับแรกเลยลูกค้าต้องเปลี่ยนล้อ <laughs> ก็คืออย่าให้ล้อมันออกมาถ่างเยอะนะครับอ่ะมาดูกัน รถแหนบบนเป็นยังไงนี่ครับ ก็ลูกยางแตะเพลาพอดี เรามีลูกยางเกาะเพลาให้ด้วยนะครับ เพื่อกันกระแทกแรงนะครับ ถ้าไม่มีลูกยางเกาะเพลาเนี่ยก็อาจจะไม่ถึงขนาดว่านั่งเพลานะครับ ลูกค้าต้องการแค่ระดับ 3 ตันนะครับ วิ่งได้ไหมก็วิ่งได้ ก็วิ่งได้ตามปกติ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือต้องดันตรงเต็งให้สูงขึ้นกว่านี้ประมาณ 1 นิ้วก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราเซตเดี๋ยวเราจะถ่ายรถเบาให้ดูนะครับ เราเซตให้มันมีช่วงเด้ง การยุบตัวก็จะเหลือน้อยลง หรือว่าการรับน้ำหนักก็จะเหลือน้อยลง ดังนั้นลูกยางก็จะแตะเพลานิดหน่อย แต่ถามว่าถ้าลูกค้าไม่ได้ไปวิ่งเยอะวันหนึ่งวิ่งแค่ 60 โลอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้งานของตัวเอง อันนี้ไม่ได้เป็นรถรับจ้างนะ คือเป็นรถที่เขาเรียกว่าใช้งานตัวเอง แล้วก็อยากเน้นทรงนิดนึง แล้วก็อยากให้วิ่งได้โดยที่แหนบไม่ต่ำ แล้วก็ไม่อยากให้นั่งเพลานะฮะ ก็ได้ครับพอไหว ระดับ 3 ตันก็พอไหวนะครับ ไม่ได้ต่ำเตี้ยจนเกินไป ถ้าจะต่ำเตี้ยเยอะๆก็ต้องใช้ล้อ 14 แล้วก็ล้อหุบๆนิดนึงนะครับ มันก็จะเตี้ยลงไปอีก แล้วถ้าหูหน้าเตี้ยเยอะก็ปาดทิ้งครับ ที่เขาเรียกว่าติดตรงไหนก็ปาดตรงนั้นทิ้งครับ <laughs> มันก็ไปต่อได้ครับ แต่ถ้าระดับนี้ 3 ตันก็พอได้นะครับ ก็พอวิ่งได้ ถ้าจะให้เตี้ยกว่านี้อีกก็เรื่องล้อ เรื่องซุ้ม เรื่อง คัสซีนะครับ ก็ต้องทำกันนิดนึง ถ้าไม่ทำมันก็จะไปต่อไม่ได้นะครับ โอเค วันนี้ก็พอได้อยู่